สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานงานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ แปลงข้อความนะครับในไฟล์ PDF นะครับมาเป็น Word นะหรือดึงออกมาเป็นข้อความ โดยใช้ Google Drive ทำยังไงนะครับ ตัวอย่างนะครับผมมีไฟล์นะครับนะไฟล์ที่เป็น ไฟล์ PDF อยู่ตัวหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับ ก็จะมีข้อความประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมต้องการที่จะดึงตัวอักษรออกมานะครับ เพื่อไปใช้ในเอกสาร Word นะครับจะทำยังไงนะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ท่านนะครับไปสมัครนะครับ Account นะครับของ Google Account ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ ใช้ Google Drive นะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับของ Google นะครับนะเพราะฉะนั้นเราต้องต้องมี Account ก่อน Account ใช้งานก่อน หรือมี Account ของ Gmail นะครับท่านก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ให้ท่านไปที่ ตัว ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับนะ เอช ที ที พี เอส นะครับ slash slash www google dot com ตัวเนี้ย แล้วก็ตามด้วยคำว่า drive นะครับ บางท่านอาจจะมองไม่ชัดนะครับ เนี่ยนะครับไป เอช ที ที พี เอส ตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็ slash หรือ back slash เนี่ยผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ ก็ www google dot com นะครับ ตัวนี้อีกแล้วก็ drive นะครับนะมาตัวเนี้ยนะครับ ทีนี้วิธีการทำนะครับ ก็ให้ท่านพอเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็กด enter นะครับ มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ท่านก็ คลิกตัวนี้นะครับ go to drive นะครับ go to drive พอดีของผมมันล็อกอิน ใช้ account อยู่แล้วนะครับนะ บางท่านที่ไม่ได้ใช้เขานะครับ ต้องต้องมีระบบล็อกอินเข้ามาก่อนนะครับ อันนี้ของของผมก็จะเข้ามาได้เลยนะครับ เสร็จแล้วท่านก็ไปนะครับ อัปโหลดไฟล์ขึ้นมาก่อนนะครับ อัปโหลดไฟล์ขึ้นมาก่อนนะครับ วิธีการนะครับก็ให้ท่านไปที่ My Drive นะครับนะตัวนี้นะครับ กด new นะครับ กด new นะครับ กด new แล้วก็ไฟล์อัปโหลดนะครับ ตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ไปกดปุ่มตัวนี้ก่อนนะครับ ไป new นะครับ แล้วก็ไปอัปโหลดนะครับ ก็ไปเลือก ไฟล์นะครับที่เราต้องการจะแปลงเป็นตัวหนังสือออกมานะครับ ผมจะเอาไว้ที่ตรงเดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็เป็น ten ten convert PDF ตัวนี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกนะครับนะเพื่อทำการ อัปโหลดไฟล์ขึ้นมานะครับ อัปโหลดไฟล์ขึ้นมานะครับ พออัปโหลดเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะมีข้อความลักษณะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แบบนี้ พอเสร็จปุ๊บก็ คลิกตัวนี้เลยนะครับ คลิกตัวนี้เลยนะครับ อ พอคลิกตัวนี้ปุ๊บ โปรแกรมจะถามว่านะครับนะ คุณต้องการที่จะเปิดด้วย Google Doc ไหมนะครับนะ Google Doc ไหมนะครับ เวลาเราจะแปลงนะครับ เราก็คลิกตัวนี้เลยนะครับ คลิกตัวนี้เลยนะครับ ให้มันเปิดด้วย Google Doc นะครับ คลิกปุ๊บนะครับ โปรแกรมก็จะทำการ convert นะครับ ก็คือแปลงแปลงไฟล์ PDF เมื่อกี้เนี่ยนะครับ ให้เป็นข้อความออกมานะครับ ข้อความออกมา รอสักครู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมันก็จะสร้างเป็นไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับนะเป็นไฟล์ใหม่ขึ้นมา จะสังเกตว่ารูปครุฑนะครับที่มันมีอยู่นะครับ มันก็จะหายไปนะครับหายไป เพราะว่ามันจะดึงดึงเฉพาะเป็นข้อความออกมานะครับ เนี่ยนะครับนะก็จะเป็นข้อความออกมาล้วนๆนะครับ ทีนี้เวลาเราจะเอาไปใช้นะครับนะก็ อาจจะใช้วิธีการนะครับนะ คลิกเมาส์ค้างลากนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับนะ ให้กด Ctrl C นะครับ ที่คีย์บอร์ดนะครับ กดปุ่ม Ctrl กับปุ่ม C ที่คีย์บอร์ดนะครับนะ แล้วก็ไปเปิด Word ขึ้นมานะครับ เปิด Word ขึ้นมานะ แล้วก็วางเพจลงไปนะครับ เพจลงไปนะครับ อันนี้เป็นเป็นวิธีที่หนึ่งนะครับ เปิด Word ขึ้นมานะครับ แล้วก็เพจลงไปนะครับ ก็กดปุ่ม Ctrl C ก่อนนะครับ ลากลากเมาส์แล้วก็กด Ctrl C ก่อนนะครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็ไปกดปุ่ม Ctrl V นะครับเนี่ย ไม่มานะครับ เดี๋ยวนะครับลองลองดูก่อนนะครับ Control C นะครับ แล้วก็ไป Control V มาไหมเนี่ยมาแล้วนะครับนะก็จะได้ข้อความออกมาตามเนี้ยนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่ สอง ก็คือทำการเซฟไฟล์ตัวนี้เลยนะครับนะไฟล์ที่มันสร้างขึ้นมานะครับ เป็นไฟล์ doc เลยนะครับนะเป็นไฟล์ document เลยนะครับ ก็ไปตรงที่ไฟล์นะครับนะไฟล์ แล้วก็ไปเลือกตรงดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะมีตัวให้เราดาวน์โหลดนะครับนะไฟล์เป็น Microsoft Word นะครับ ก็ตัวตัวนี้นะครับ ก็คลิก Doc นะครับนะมันก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้ลงมานะครับนะดาวน์โหลดเสร็จเราก็เปิดเลยนะครับนะเปิดเลยนะมันก็จะทำการเปิดออกมาเป็นไฟล์ Word ให้เลยนะครับนะลองดูนะครับตัวนี้บางทีอาจจะมีการป้องกันการแก้ไขนะครับท่านก็คลิกตัวนี้นะครับนะเปิดให้แก้ไขได้นะครับ ท่านก็จะได้ไฟล์นะครับที่เราแปลงออกมานะครับ เป็นตัวหนังสือนะครับ จากไฟล์ PDF ได้แบบง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับนะไปปรับใช้งานดูนะครับอ่ามันก็จะแปลงได้เป็นบางไฟล์นะครับ แล้วก็ก็อาจจะไม่ถูกต้องนักนะครับนะบางทีมันก็จะมีผิดเพี้ยนสระอะสระอาสระไม้การันต์ไม้หันอากาศพวกนี้นะครับ ก็จะมีผิดเพี้ยนได้ก็ก็ต้องตรวจสอบดูอีกทีหนึ่งนะครับ หรือบางทีก็อาจจะแปลงไม่ได้เลยก็มีนะครับนะขึ้นอยู่กับว่าไฟล์ที่เขาเข้ารหัสมาเนี่ยรหัสไฟล์ PDF มาเนี่ยมันเป็นไฟล์ประเภทไหนนะครับนะมันแปลงได้ไหมนะครับ ถ้ามันรหัสแปลงมาแล้วก็ตัวเนี่ยตัวแปลงนะครับ Google Doc มันเข้าใจนะครับ มันก็จะแปลงออกมาให้นะครับ แต่ถ้ามันไม่เข้าใจมันก็จะแปลงออกมาเป็นมั่วๆนะครับนะก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ